น้องที่จะสอบสพฐ 38 ควงเล็บ 2 นะครับ ที่จะสอบในวันที่ 7 เมษายน ปี 2567 นี้นะครับ มีใครสงสัยไหมทำไมเขาจะสอบวันที่ 7 เมษายน แต่ในประกาศฉบับนี้นะครับ บอกว่าให้มีการพิมพ์ใบสมัครสอบบัตรประจำตัวสอบ ตั้งแต่วันที่ 23 เมษาเป็นต้นไปเห็นไหมนี่นี่เห็นไหม คำตอบคือในวันที่สอบนะครับ วันที่ 7 เมษาเนี่ยเราไม่ต้องใช้เอกสารฉบับนี้ เราใช้แค่บัตรประชาชนอย่างเดียวในการเข้าสอบนะครับ ส่วนเอกสารฉบับนี้ครับ ใบสมัครสอบแล้วก็บัตรประจำตัวสอบเนี่ยที่จะให้พิมพ์วันที่ 23 เมษายนเนี่ยเขาให้ใช้ในวันสอบสัมภาษณ์ครับเห็นไหมอยู่ในกรอบแดงผมเขียนไว้ให้เห็นไหม เขาบอกว่าให้ใช้ในวันสอบภาคความเหมาะสมกับตำแหน่ง หมายความว่าเอกสารตัวนี้ใช้ยื่นในวันสอบสัมภาษณ์นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะเป็นขั้นตอนหลังจากที่เราสอบข้อเขียนเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคสรุปนะ ในวันสอบวันที่ 7 เมษายนนะครับ ใช้เฉพาะบัตรประชาชนอย่างเดียวในการเข้าห้องสอบนะครับ ส่วนบัตรประจำตัวสอบนะที่พิมพ์วันที่ 23 เมษายนเนี่ยใช้ในวันสอบสัมภาษณ์โอเคไหมกลุ่ม 38 ควงเล็บ 2 นะครับ ใครจะสอบ ใครยังรู้สึกว่าอยากจะติวอยากได้แนวข้อสอบเพิ่มนะครับ ผมมีกลุ่มแล้วก็ยังสามารถเข้าได้ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ เพียงแค่ 389 เท่านั้นเองนะครับ สมัครติวเดี๋ยวผมขึ้น ID Line ไว้ สามารถแอดไลน์มาต่อได้เลยนะครับสวัสดีครับ